ค่ะพี่น้อง เช้านี้ก็สิพากันเดินทางลูกหลานเอ้ย พากันไปทำงานค่ะ โอ้ย ทางก็หกขนาดทุกคน เนี่ยทาง โอ้ เราถางซิกทางพุ้นละมั้ง เราสิสร้างซิกทางพุ้นเข้ามาละมั้ง ไปไปไปลูกหลานมาสิมาอัปเลน พากันไปอัน รื้อผ้าค่ะ บ่อเนิร์ดนะคะ มันสิเป็นที่บ่อบ่ได้ใช้แล้ว แล้วก็สิพากันมารื้อ โอ้ย ทางรกขนาดทุกคน แล้วถางลัดทางพุ้น แต่ทางนี้เราไปถางมา เมื่อวานมาถางป่าไว้แล้ว โอ้โห <laughs> ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว นี่นะคะพี่น้อง จะมาตัดบ่อเนิร์ดนี่นะคะทุกคน ตัดผ้าตัดอะไรนะคะ FC ถางป่าไปด้วย พี่น้อง วันนี้เอาอันนั้นมาลงนะคะ เอาเครื่องมาลงค่ะ ยกลงแล้วนะคะ อันนี้เป็นปั๊มลม ปั๊มลมเอามาลงนะคะ เครนเพิ่นมาเก็บผ้า รถเครนนี่แหละทุกคน นี่แหละที่ย่าทำรื้อจากอันบ่อเนิร์ดเก่าเนาะ ทีนี้รถมาลง ก็มาลงรถเครนนะคะ FC ทีนี้ก็จะไปเก็บอะไรที่นี่แหละ หนุ่มๆ มาไกล จากนครปฐม กำลังเคลียร์ทางค่ะ FC เอารถเครนเข้าไปเก็บเหล็ก เก็บผ้า PE นะคะ เพราะว่าเราทำเรียบร้อยแล้วเมื่อวานเนาะ วันนี้ก็ถึงรถมายกมาเก็บ มันจะติดสายไฟหน่อยหนึ่ง ตามไปดูกันค่ะ FC กำลังเคลียร์ค่ะทุกคน เคลียร์สายไฟนะคะ รถเครนมันสูง เบาๆ อย่ามันติดขอบข้างล่าง เบาๆ เด้อ เบาๆ เบาๆ เออ ได้ ได้ ต้องเคลียร์เข้าไปข้างใน เข้าไปเก็บเหล็ก ทางก็หกไปตามกันเลยทุกคน ตามไปต่อไปขึ้นเหล็กขึ้นผ้ากันนะคะ จะได้เสร็จเรียบร้อย การทำงาน อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ตัดเหล็กตัดอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว รอรถก็มาถึงพอดีเนาะ FC นี่ผ้าที่เราทำแล้วก็กองได้ม้วนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่แหละรื้อผ้าพี่อีตัดยกไปหลายรอบแล้วค่ะ FC รถกำลังหาทางเข้าทุกคน กำลังหามุม เกียมนะคะ FC มันจะป่าหน่อยหนึ่งเกียมหมุก เข้า เครนเดินเข้า คุณปู่กำลังเกียม เอาผ้า หรือเอาเชือก ห้อยนะคะเดี๋ยวเครนจะเข้ามาหยุก เครนกำลังยื่นมือเข้ามาแล้วนะคะ FC ทวงเข้ามานะคะ รถไม่ใช่อยู่ข้างนอก กำลังเกียมนะคะ FC จะเอาผ้าขึ้นก่อน ผ้าพี่อีที่เราพับไว้เกียมไว้ตัดไว้แล้วเนาะ ยกไว้แล้วสีเหลืองสีเคนยกเข้ามา ยกผ้าไปก่อนแล้วก็สิเอาพวกเล็กนี่ออกไปตำหลัง สูงมากเลยค่ะ FC เนี่ยปู๊เด้งยาวไปแล้วพุ่นแหละอยู่แต่ทางนะคะ เนี่ยมาแล้ว ซุปเปอร์ครับเคน ดู การทำงานรีวิวพาลูกหลาน FC มาดู การทำงานแต่วันนี้ก็เอาอันพวกนี้ขึ้นแล้วขึ้นรถขึ้นอะไรแล้วก็ซื้อว่าเสร็จเรียบร้อยการทำงานนะคะ FC เสร็จโดย บริบูรณ์นั่นแหละ กำลังห่อ ผ้า ใส่เคสยกก็สบายถ้าคนยกโห เมื่อวานนี้ซาพากันใส่เพื่อจะพับเพื่ออะไรได้ <coughs> ยกวงเลย กำลังม้วนผ้าม้วนอะไร ไป ร้อยเป็นถุงเลยเหรอ เอาเป็นโต้ง เอาเป็นโต้ง เกียมแล้วนะคะ FC เกียมแล้วนะคะ เกียมเกาะ เกาะแล้วก็ดึงขึ้นไปใส่รถ มันถึงอยู่แล้ว เกียมนะคะ FC พ่อคือบ่ลงล่ะ คือบ่ลงจากผ้าล่ะพ่อ
ยืนนิดหน่อย ไปยัง ยืนนิดหน่อย ฮะ เอาเลย เลย เลย เลย
ลงจากผ้าก่อนสิ
ลง ลง ไม่ได้ยาก
เออ นี่แหละ ไป
เดี๋ยว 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 พอ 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 พอ
ผ้ารถ ผ้ารถ ได้เรียบร้อย ขึ้นบาดนี้ เนี่ย หลังจากกินดึงมันก็ง่ายนะ ขึ้นไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ยกขึ้นไป โอ้ โอ้ สบายเลย โต้นเต้น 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 ทีนี้ก็เกี่ยวขึ้นไปแล้วก็ย้อนนั่นลง เอาใส่รถทีหนึ่งนะคะ FC ง่าย เนี่ย ย้อนลงไป ย้อนผ้าลงไป โอ้ย มุมฮ้อนแดดนะคะ นี่แล้วก็ย้อนลงไปใส่รถนะคะ FC มันจะตอบแสงหน่อยหนึ่งเนาะ ตอบแสงแล้วทั้งป่า มันก็ง่ายเนาะ ทีนี้ก็ถึงที่เอาการเหล็กขึ้นนะคะทุกคน อันนี้สิเป็นเหล็กโครง เหล็กโครงบ่อเนิร์ดเนาะ เราจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็ยกขึ้นไป แล้วก็เอาไปลง แล้วก็สิไปออกอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ไปออกทีหนึ่ง ไปประกอบทำเป็นบ่อเนิร์ดอีกทีหนึ่งค่ะ เนี่ย เอาไปเบิดเลยทีเดียวไหมพ่อ เดี๋ยวจะยกไปหมดเลยทีเดียว กำลังสอดผ้า เกี่ยวใส่เคน มาแล้วค่ะ FC
พอเปล่า
อันมันจะม้วนถึงกันได้ไหมพ่อ
เอาระหว่างกลางนะ แหลม ระหว่างกลางนะ
ยุ่งหรอก
พอเปล่า
เออ เดี๋ยว หย่อนลงหน่อย หย่อนลงหน่อย เออ เอา ยกเลย ยกเลย
เรียบร้อย ยับออกนะพ่อนะ ยับออกนะ
ไม่รู้ยังเสียงมันขูดอยู่
ขึ้น ไป ไปที่ยกแผ่นเหล็ก ดึงขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้วนะคะ FC ขึ้นไปแล้ว
มันคล้องเอา มันคล้องข้างเอา
เป็นหยังดอก พอวิดแล้วมันก็วิด ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไปแล้วทุกคน ขึ้นไปแล้ว มันจะแดดหน่อย มองจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ตอบตะเวน จะวางทับผ้า PE ไปเลยนะคะ FC ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เบาๆ เบาๆ กำลังเกียมทุกคน เกียมใส่รถลง
มันเหลืออยู่ที่บ้านอันนึงนะ เท่ากันนี่นะ
ส่งโบเนิร์ดจะเอาไปทีเดียว สองฟอง กำลังเตรียมเอาเหล็กลงค่ะ FC กำลังดันเหล็กลงนะคะ วางลงวางลง เสร็จ อันนี้มันยังติดต้องถอยออกไหม กำลังดันกำลังดัน เออ นั่นแหละเรียบร้อย กำลังขยับ ให้เหล็กมันตรง ขยับไป เลื่อนไปนิดนึง เสร็จโดยสมบูรณ์นะคะ คนเดียวก็แบบ ไป มาเที่ยว มาขึ้นคลอง FC นี่ก็เหลือแป๊บนะคะ FC จะเอาแป๊บขึ้นไปให้หมด นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยโดยสมบูรณ์นะคะ FC สำหรับการทำงานลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอให้ลูกหลาน FC จงเจริญเจริญร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไปนะคะ FC